ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเทศบาลนครรังสิตจัดขึ้นในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือทุกทีมครับ รับเสร็จก็ถอย มันยาวมันใหญ่นะครับน้องชาวเรือครับ ยังไงเรือก็ลอยลำอยู่บริเวณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสามชัยโย ไป โย ไป โย สนุกแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะในการแข่งขันในครั้งนี้
นะครับให้พร้อมนะครับเราจะให้เวลาท่านวอร์มนะครับสามสิบนาทีครับขอบคุณครับ
ไอ้หลง นับ นับยังไง เกินคนไอ้เป้งไปนับตัวเอง เออหรือไอ้หลงลงเกินไม่ไม่รู้ เป็นเป็นทางการแล้ว
เป็นทางการครับตอนนี้เขานับกัน มาแล้วจ้า แม่จ๋ายายจ๋าในประเภทสี่สิบเป็นผายครับเหลือดังเลยจังผู้ผมได้จะฐานนี้แล้วจ้าว่าเพชรมันจะได้พันน้ำลองน้ำแดงครับเจอกับชาติของผาภูครับดูที่ว่าเหลือดังเลยจังเมืองโบราณครับผู้ที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้ดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีน้ำเงินแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินใส่หลักสีดูที่ว่ามาจากประเทศอียิปต์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าชาติของพระองค์ไล่ตะกุนตะกายไล่กอดของว่าดูที่ว่ากอดได้แต่แซงได้หรือไม่ได้
ได้แซงได้หรือว่าได้เรือชาติของผาจากจังหวัดราชบุรีใครไม่เกินเรือเรือธรรมดาเพชรชนะไทยยังผิดทางคนต่อไปยังคนต่อกันต่างคนต่อกันสองร้อยเมตรผ่านไปยังมองว่าไทยหนีฝั่งไทย
เอาละครับ ครับถ้าจะถ้าจะพังเพราะงานนี้ท่านถือไม่มีเกียรติที่สุดครับ ถ้าเบาพวกเราจะแย่ครับ สงสารนะครับ
หาบอกแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับในประเภทสี่ ไปผายเปิดครับเปิดออกเรือแข่งด้วยประเภทสี่สิบไปผายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะเป็นใครที่ไม่ได้ดอกดังถึงแรงจากเมืองจากเมืองปทุมธานีในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงบางเรือเปิดไปผายแล้วจะแซงหนีได้ไม่ได้ในเมืองพอวิจิตพอวิจิตสิงห์สมัยนาวาเรือดังเรือดังวัดทับบวกจังหวัดพิษณุโลกร่องน้ำน้ำเงินปากดีไล่บนไล่ดีไล่ขยี้ไล่ขยี้ออกไปแล้ว
โชคชัยอ่างแก้ว ตัวเรือเป็นของหลวงพ่อพรวิชิตครับ สำหรับสิงห์ปทุม ใบแจของ ลงสนามแรกเมื่อวาน และวันนี้มาสนามสอง
งานครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราได้รักษาประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ไว้นะครับ ซึ่งในอดีต ต้องเรียนว่าประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยเคยมีการจัดแข่งเรือยาวที่นี่นะครับ แต่ว่าก็ได้ หายไปนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ควรที่จะนะครับรักษาวัฒนธรรมประเพณีนี้ไว้นะครับ ซึ่งจะทำให้สร้างความสามัคคีในชุมชน ก็จะเห็นว่าวันนี้เกิดขึ้น เราก็ได้ความร่วมมือจากนะครับนักแข่งนะฮะเรือยาวนะครับจากทั่วประเทศนะครับจำนวน ยี่สิบหก ลำนะครับที่มาร่วมกันในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ